พี่
มไหม เอานานๆตรงไหนเราก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะ
อยากแบบ ของฟูฟูแบบบวกอะ ตรงนี้เหรอ จัดไป
สาสาขาบวกเลยนะแถวเนี้ยเราไม่รู้ไง
กลางระหว่างสองเมืองโอ้โห
พึบแน่ โอ้โห
นั่นไง เห็นไหมเมื่อกี้ได้ขึ้นข้างบนนะได้เสียเลย
โดมไม่มีคนลงเลย
เราต้องยังไงเราก็ต้องบวกไอ้ตี้ที่อยู่ข้างล่างอะ บวกแน่ๆ
Go play in
ข้างหน้าเลย
บนฟ้าเลยนะพี่ข้างหน้าเลย
เก็บเก็บหมดไม่สนว่ามีใครมั่ง โอ้มาจะใส่ด้วย
โอ้ย skill ไม่ถึง
กี่มึงจะตายแล้วน่ะ เอ้ยใครวะเอ็มอาร์
มันหนีไปละ ข้างหน้าข้างหน้าบวกกันอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนบวกอยู่
ไปช่วยเพื่อนน้อง
เออ skill reload
damage โดนเพื่อนมึงวะ
Everyone's in the safe area.
หมายถึงฝั่งมันอ่ะยิงมาโดนมึงแต่ไปโดนเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมึงจะตาย
อุ้ย ตายจริง เฮ้ยมันจะซ้ำมันจะซ้
พี่มันก็ตายด้วยไป ตุ้ม อืมได้เลขนัดเดียว
Saw through my trip.
ไม่นอนสมใจ
เอ้า
ำหมดละหมดละพี่
ไม่โดนซ้ำเลยเชื่อเอ้ยสภาพ
Already down. Good grief. Just think. Oh, what a shame.
ไอ้ยูจะรอดแล้วน้องสี่วิ โอ้โหดับฝัน
เกมเป็นเกมไม่ได้หาเลยเลยอีกวี
<laughs>
บอกว่า
กูว่าแล้ว
แม่ง แต่ก็บวกมันอยู่นะเมื่อกี้เนี้ย
มันอยู่พี่
ได้อยู่แหละ
มันเชื่อ โอ้โหเลือกบึมอีกแล้ว
ไม่เห็นมีใครมาลงมาหลายตาละโดม
ไม่น่าใช่นะ
ร้านนี้พลึบ
อุ้ยรอบแรกเพียบเลย
Okay, pick your starting position.
เกาะโคตรน้อยเลยตัวนี้ เด็ก พลึบ
อืม มาไม่ละมึงโจไปที่ ปึ๊บ
เฮ้ยไม่มีเลยบนฟ้าไม่อยู่
เฮ้ย ดีแล้ววะ
<coughs>
How do you feel? Don't ask.
อุ้ย ฝนตก ไอ้เหี้ย
Good items. What a relief.
The safe area moves in thirty seconds! I repeat, thirty seconds!
<coughs>
เป็นตัวไฟนี่หว่า
Ribbit! I saved the civilian evacuee! Don't worry, everyone's in the safe area.
ง่วงว่ะ
Half the teams are out! Now the match will really heat up!
เฮ้ยพี่มันเจอมันเจอ
ไหนไหน
วิ่งขึ้นมาแล้ว
หน้า
Ribbit! I saved the civilian evacuee!
จะแสงเดียวเลยไอ้เวร
Safe area established!
พี่บอกไม่สงสารกูเลย
มันหนีไปแล้วใช่ป่ะ
ขโมยพี่เอาเลยไหม
เอาดิ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อุ้ยเริ่มเป็นแล้วไง เอาดีรัวๆรัวๆไปเซมิน่าไม่รู้หีรู้แตนเลย
ตามเพื่อนมาปะวะ
อ่ะไปยังเหลืออยู่ ไปแล้ว
Ribbit! I saved the civilian evacuee!
กูแค่ตัวใหญ่อะ
อุ้ย อุ้ย อย่าหันหลังให้ศัตรู
โอ้โหเชี่ยตัวใหญ่แล้ววะ
จำไว้น้อง ทิ้งเพื่อนไว้ถือว่าไม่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 แฟร์
โอ้ย
ไม่โดนตัวเหี้ยอะไรเลย อุ้ยตัวใหญ่แม่งล่าพี่เขาไอ้เหี้ย
โห
อู้เจอแล้วหน้าล็อบบี้ไอ้เหี้ยอู้
ตัวมันเล็กยัง
ไปแล้ว
You've got thirty seconds before the safe area moves!
ตายพี่เขาตายไปชุบไปชุบ
โอ้
น้องเดี๋ยวมาซ้ำ
I'm done for.
เอ้า
ไม่ทันละ
ไม่เกิด
Already down, huh?
อืม
แน่นอน อู้ตัวอย่างใหญ่ไอ้เหี้ยไปเลยน้อง
Enemy attack! Please be careful!
โอ้โห เมลูซ่าแม่งอย่างนัวเลยอะ อ่าไปสิ
โอ้โหแล้วอย่างเยอะ
อุ้ย
โอ้โห skill มันโกงเกินโอ้โห
มาแล้ว skill นี้
combo กันจัด
อันนั้นไม่ตายไปนะเมื่อกี้เนี้ย
จะไปตามมันอีกโดนล็อกอีกซะมึงอื้อไอ้เหี้ยตายตาย
โห
นี่
One down for the count.
โอ้โห
Sorry.
โอ้โห
กระทืบอืมเอาตูดทับไอ้ที่
สู้ไม่ได้
โอเคมันต้องกระโดดก่อนแล้วค่อยแบบกด skill อะไรอย่างงี้
Okay, pick your
สวัสดีเพื่อนมก
This is the place.
มก
เอ้ยเอาดีไม่หลับไม่นอนเลย
มก
Here's good.
ได้ยินไหมนะ
ไง
ขอเกมนี้สักตาหนึ่งก่อนเพื่อน
ได้ยินได้ยิน
This is the place.
อ๋อโอเคงั้นกูขอปิดไมค์แป๊บนึงแล้วกันเพื่อน
ไปเพื่อนเดี๋ยวรอเข้ารอได้เลยเพื่อน
เล่นเสร็จแล้วทักบอกแล้วกันนะเด้อ
ได้ได้ได้
Obey me.
อืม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 
เอ้ยเกมอะไรวะ
เกมที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ๋อ เกมนี่ไปทำโปรอยู่
โอ้ย
เพิ่งเปิดใช่ไหม
เฮียกูดาวแล้วกูไม่รู้ว่ามีคนลง
Battle Royale โอ้โหลงมาตายเลย
มันเป็นอะไรวะชื่อว่าเดี๋ยว
กูไปชาร์จแบตมาไอ้ เฮีย
My Hero อะไรสักอย่างอะ
เฮ้ยมึงเตะกูซ้ำทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เอออนิเมะก็ไปดู
สวยสวยสวยไม่ไม่
My Hero Ultra อะไรใช่ไหม
เออ
ใช่แล้ว
มันเล่นยังไงวะแนวไงวะ
ก็เจอ skill ปกติ
แนวคล้ายๆ พับจีอ่ะแต่เป็นเป็นแบบมาไมฮีโร่มั้งสามวิวก็ตื่น
คนขอทำโปรเต็มเลย
ก็ Battle Royale อ่ะไอ้เหี้ย
ยังนะเพื่อน ไม่ต้องละ
แต่ว่าเป็นแบบอนิเมะ
เฮ้ยหยุดเร็วๆกูจะตื่นแล้วไปเว้ย
เกมกระแสปะเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วคนเลิกเล่นเปล่าวะ
โอ้โหวันเดียวอ่ะกูให้เลย
ไม่มันเปิดนานแล้วนะ
นี่ออกมานานแล้ว
กูให้วันเดียวเลยเลยอ่ะไม่เอาเลยเลยเลย <laughs> ไม่ต้องถามกระแสแม่งกูให้วันเดียวเลยอ่ะ
ไม่มีหรอกน้องพี่เล่นนาน
เอ้ยแต่ว่าใน YouTube พวกคนดังๆมันเล่นเยอะไม่รู้โดนจ้างเหรอ
ไม่ส่วนนะ
กู reload
เขาจ้างแม่งว่า
จะไปอาวีต่อเนี่ย
เป็นโรคเหี้ยอะไรวะ
อืมพอป่ะเชี่ย
คนร้ายที่จริงใจอ่ะ
เป็นที่อะไรวะ
Don't worry, everyone. I saved that civilian.
อืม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 
Yes, good. The safe area has changed.
ใครยิงวะ
I'll hit you up when it's gonna. An enemy attack! Be vigilant!
โหนอนเนปาลนอนเนปาลจัด
เอาตายดิกูลงกูซ้ำนะ
ซ้ำดิไอ้เหี้ย
เหี้ยดูกูซ้ำซะซ้ำให้ ย
I rescued a civilian!
Or it'll get snapped up! Don't get worked up.
อุ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใส่กันนัวเด้
อุ้ย เสียงใครร้องเหี้ยอะไรวะ <coughs>
ไม่เข้าออกปุ๊บมันกูเมืองกูได้ดีเลยวะ
อืม โอ้โห รู้เรื่องราวอะไรคือ
ดังอะ
ก็เบอร์แบงทีมชนะเลยเนี่ย
Better check on your allies!
ถ้ามีโปรมองก็ล็อกเป้านี่จบเลยไหมเกมเนี่ย
อ่ะ เราเป้าจบละ
เพื่อนกูเขียนได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้สัสเกมตัวชิบหายเลยละเกมใหญ่
แย่ละ โอ้ย นี่แย่จริงนี่แย่จริง
นรกของแท้มาเยือนละ
โอ้ เค โอ้ โอ้มันลองกูตึงจัด
ต้องการโปรอะไรวะเนี่ย
Really use some help.
หมดแล้วเพื่อนกูดาวหมดแล้ว อยู่คนเดียวเจอกันครับผม
Enemy attack! Be vigilant! Please, I need assistance.
สมมติคนไหนวะมึงเห็นเหี้ยอะไรเนี่ย
หมดหมดละ จบเลย
This is pitiful. How could I make such a mistake?
Damn it. I haven't destroyed enough.
อาวีเลยเนาะ ชวนมุกดิ
มามามาไอ้มกอยู่มันน่ะ มกไม่